โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Mayzagamer ครับ วันนี้เราจะมาเล่น Maloch ในเกม rank ครับ <laughs> ก็มีคนแท้งแทนผมไปอะบอดัมเลือกไป ผมก็เลยต้องมาเล่น fighter แทนเลน dark ก็เลยเลือก Maloch มาแล้วกัน มาดูซิว่าจะสู้ได้หรือเปล่ากับ rank เกมนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย let's go ฟิวโอเคครับ เข้าสู่ตัวเกมครับผม ตอนนี้ มาดูกันว่าจะสู้ไหวหรือเปล่า ฝั่งนู้นมีทาร่า มาคังก้า วูคอง ยอน แล้วก็ทอนนะครับ ขอออกของก่อน บอดัมซื้อของซับเรียบร้อยครับ โอ้ เดี๋ยวก่อนทอนอยู่ข้างล่างนี่หว่า กำ ไปการเล่นล่างครับ ตอนนี้ โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ <laughs> ปล่อยนกไปแล้วกัน อ่อนให้ก่อน ฟาดไป เขาเอาตัวยิงมายืนเลนดาครับ ผมก็เลยยังไม่เสี่ยงดีกว่า ดูด ปาดไปหน่อย ว่าไง ขอปาดหน่อย ขอปาดหน่อย รอดูดเลือด โอ้โห เลนบนโดนครับ ฟาดไปดิ โอ้ กลับบ้านไปเลยครับ <laughs> แครี่กลับบ้านไปเลย แล้วทำไมทอนมายืนเลนดาร์กเนี่ย โอ้โห ด้านบนผมโดนยับเลยครับผม ตีครับ ตีไปก่อน ฟาดไปก่อนครับ ตอนนี้ต้องระวังตัวเองหน่อยครับ รู้สึกเลนบน <laughs> โดนตลอดเลยอะ บอดัมต้องกลับไปช่วยหน่อย โดนกดอยู่งั้นไม่ดีแน่ ดูด ตอนนี้แก้ไขก่อนครับ ตอนนี้พยายามจะล่อให้เข้ามา ว่าไง จะเข้ามาไหมครับ ตอนนี้แพนด้าจบเลนผมอะ ดูดิว่าจะเอาเปล่า ยิงแล้วครับ แพนด้าไปไหนไม่รู้ฟาร์มอยู่กำ ยังไม่พร้อมมา ไปนู่นแล้วครับ ดูด เรียบร้อยครับผม ตายเรียบร้อย กลับบ้านก่อนดีกว่า ให้แพนด้าเคลียร์ไป เก็บมา1คิวได้อย่างสวยงามครับ ผมว่าต้องไปช่วยเลนบนบ้างแล้วดูแล้ว เลนบนรู้สึกว่าจะไฟกันเละเหลือเกิน ซื้อของกันครับ โอ้โห เลนล่างก็เจอมาฮังก้าครับ อาจจะเดินสวนกันไป ผมกลับไปดูเลนล่างก่อน โอ้โห กระตุก เอาอีกแล้วอ่ะ ทำไมเน็ตแดง เดี๋ยวรวมกลุ่มหน่อย เลนล่าง โอ้ย อะไร อะไร อะไรลิง อะไรลิง <laughs> อยากไฟเหลือเกิน ตอนนี้ครับมีคนตีอยู่ โอ้โห แต่กันไม่ได้เยอะเกิน ผมกลับดีกว่า เลนล่างเยอะครับ เพื่อนเราไปอยู่ <laughs> เลนไหนกันหมดเนี่ย เลนกลางก็ไม่กันด้วย ไปเลนบนกันหมดครับ เคลียร์ครับ รู้สึกเล่นยังไงแปลกๆไงก็ไม่รู้ตาเนี่ย <laughs> เล่นแปลกมากอะ ฟาดเลยครับ โห เลนล่างมา2ตัวเลยอะ อะไรกันเนี่ย เลนกลางก็ไม่กันครับ ไม่มีใครกันเลย ตอนนี้ตีไปก่อนครับ การป้อมไปก่อนจังหวะนี้ เลนบนตายกันยับเลยอะ อะไรอะ แทงเล่นอะไรของเขาไม่รู้ เอ้ย ไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ได้ ไม่ได้ กะระยะไม่ค่อยได้ครับ Maloch ไม่ได้เล่นบ่อยอะ ปกติจะเล่นแทงไง ยิงไม่โดน ปาดไปครับ รู้สึกว่า แพนด้าไม่ แพนด้าไปแก๊งบนบ้างวะเนี่ย เอาบนแตกไปแล้วครับ ผมว่าแปลกๆอ่ะ มันเงียบมากเลยอะ อ๋อ อยู่นี่ครับ ดูด กระทืบ เอ้ย หนีไปเลย โอ้ย แต่ยิงรัว มีกระสุนยิงรัว ผมไปก่อนดีกว่า ต้องระวังครับ กระสุนยิงรัวเนี่ย เดี๋ยวแตกอีก โอ้โห มาก้ามา ไม่ดีเลยครับ ดูดก่อนครับ ฟาดไปก่อน พยายามจะกันครับ ฟาดไป โอ้โห ยิงมาก็ ไม่มีใครมาเลนผมเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไปเลนกลางกันหมดเลย โอ้ ไม่ได้ครับ ไปดีกว่า อยู่ไปผมว่าตายเปล่าๆเนี่ย ไม่มีใครมาช่วยได้เลยอะ ทำไมตายเยอะจังเฮ้ย <laughs> กลับมาเล่นแรงค์ไม่นานนี่ตะโอ้โห แพ้กัน ไม่เคยเล่นจะชนะเลยเนี่ย กลับมาเล่นแรงค์แล้วไม่เคยชนะเลยเนี่ย แพ้ตลอด เอาคืนหน่อยเฮ้ย โอ้โห แตกครับ ต้องยอมแตกอะไปอะเพราะผมไม่ไหวอะ สู้ไม่ไหว ได้แค่เคลียร์คีปอะตอนเนี้ยผมอะ ไปแล้วครับ มีคนไล่ แต่จะไล่ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ครับ โดดไปแล้วครับ ดูดไปครับ ฟาดครับ โอ้โห โอ้โห ไม่มีใครตามผมเลย <laughs> นั้นไปก็ได้ ย้อน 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 โอ้โห ย้อนฟิกเกอร์ไปอย่างเร็ว โอเคครับ เอ้ย โอ้โห ทอน ว่าไงมีทอน กันครับ บล็อกไว้ เอ้ย พยายามบล็อกไว้ให้ครับ ตอนนี้ โอ้โห ลิงมาครับ ผมต้องยอมอะ ตาย โอ้โห ยอมตายแทนครับ ไม่ไหว ลิงน่าจะเกิดแล้วป่ะ ลิงเลเวล 11 แล้วอะ ฟาร์มเราไปถึงไหนเนี่ย เอามังกรอีก ฟาร์มเรายังไม่ได้อะไรเลยครับ ผมว่าครั้งนี้น่าจะหนักอะ เพราะตั้งแต่เลือกตัวก็เล่นกันแปลกๆอะ เลือกกันไม่ตรงเลนด้วยครับ ปกติผมต้องแท้งอะ อันนี้มาต้องให้ผม เล่นเลนดาร์ก ผมก็เล่นได้แหละ แต่มันสลับกันไง มันมั่วไปหมดตอนเนี้ย กระโดดไปแล้วครับ แตก สวย โอเค มังก้าครับ มา เอามังก้าก่อน ไปเลนล่างครับ ดูดก่อน ดูด ดูด ฟาด ฟาด เอ้ย เอา กำเทลตาย โอ้ เดี๋ยว คีบเข้า คีบเข้า โอ้ คีบเข้า เคลียร์ก่อน โอเคครับ โอ้ คีบเข้า โอ้โห อีกรอบ อีกชุดหนึ่ง บ้าเลย ไปครับ ฟาด โอเค ตอนนี้น่าจะพอพลิกได้ครับ แก้ทางแป๊บ เดี๋ยวจะเอา dark เลยเหรอ ป้านะ โอ้โห ลิงมา ลิงมา ลิง ลิงมา โอ้ ลิงมา โอ้ย ลิงมา โอ้ ไม่น่าไป fight เลยอะ กำพลาด เพื่อนมัวแต่ยืนตรงนั้นอยู่อะ น่าจะเอา dark <laughs> เอา dark เลยเหรอ ไม่น่าสู้ไหวนะ เอ้า โอ้โห จบเลย แพนด้าเรา ผมพลาดอะ ผมเข้าไปทำไมก็ไม่รู้เมื่อกี้นี้ ไม่น่าเลยเมื่อกี้ <laughs> จะไปเคลียร์ creep มันไม่น่าเสี่ยง มาตอนนี้มาลุมกันเลนกลางครับ ผมไปก่อน มีการ fight เลนกลางเกิดขึ้นครับ แต่ต้องเคลียร์เลนบนกับเลนล่างก่อน ไม่มีใครเคลียร์เลยอะ <laughs> เขาเล่นแบบไล่ฆ่าอย่างเดียวเลย อะไรกันเนี่ย เอาอะไรไปสู้ได้เนี่ย ผมต้องหาของไปสู้ก่อนเนี่ย เดี๋ยว จะตามไปทำไม หรือว่าจะเอาเลนนั้น เอาจะเอาเลนนั้นก็ได้นะ แต่ต้องมีคนกันเลนหน่อยอะ กระทืบครับ โอเคสวย แต่มีคนโดนลุมหลังครับ ฟาดครับ โอ้โห ไม่ได้อะ ไม่ไหว ดูดเลือดก็ไม่ไหวอยู่ดีครับ ไม่น่าไปด้วยเลย <laughs> ไม่คุ้มเลยอะ ป้อมเดียวแล้วก็เสียกันหมดเนี่ยนะ เล่นอะไรเนี่ย <laughs> ตอนนี้เล่นอะไรกันเนี่ย ตัวเราก็เล่นอะไรด้วยเนี่ย รู้สึกเล่นมั่วมากเลยอะ พอต้องมาสลับเลนเป็นเลนที่เราไม่ได้เลือกนี่ลำบาก เพื่อนก็ยังเดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ <laughs> เดินไปมั่วๆอยู่ เลนบนไม่มีใครกันครับ คีปมาแน่ เพราะว่าลิงเพิ่งเคลียร์มา ผมเดาว่าตอนนี้เสียวๆดาร์กอยู่เหมือนกัน ระวัง dark ครับ โอ้โห เอา dark จริงด้วยไม่ทันครับ ถอยเลยครับ ตีเลยตีเลย ต้องเอา ต้องเอาแล้ว โอเค ถอยมา ถอยมา แพนด้าโดนครับ กระทืบครับ โอ้โหกำแรงมากอ่ะ งั้นผมไปดีกว่า แรงเกิน เล่นอะไรกันเนี่ย ผมไปดีกว่าครับ โอ้ แพ้ครับ ไปแล้วครับ ผมหนีแล้ว <laughs> เพื่อนตาย โอ้ย ตานี้เจออะไรเนี่ย ตานี้ผมเจออะไรเนี่ย แพ้อีกแล้วครับ เล่นพอกลับมาเล่นแรงค์ไม่เคยชนะเลย <laughs> เดี๋ยวนี้ ก็ครั้งนี้ก็แรงค์ตกยาวๆเลยครับ <laughs> เหลือไดมอนด์5 2ดาวครับ ไม่มีบัตรป้องกันใช่ปะน่าจะไม่มีครับ ไม่มีจริงด้วย ได้ MVP คู่แพ้ครับผมอะ ผมว่าครั้งนี้คนเล่นมันเลือกแปลกๆตั้งแต่เลือกแบนแล้ว อยู่ดีก็เอาแบนมอตอสอย่างเงี้ย <laughs> ผมงงมากเลย ย้ายจากตัวซับไปให้เล่นเลนดาร์ก ผมก็เลยแบบ ปวดหัวเลย แล้วก็ผมก็เล่นตานี้ผมเล่นไม่ค่อยดีด้วย เพราะว่า Maloch ไม่ได้เล่นนานแล้ว เล่นแต่พวกตีมี่เล่นซับไง พอไปเล่นดาร์กก็จะไม่ค่อยชินนิดนึง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แพ้ครับ <laughs> แพ้อย่างน่าอนาถครับ ก็แรงลดไปยาวๆครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับให้ช่อง mayza ด้วยครับผม Mayzagamer TV เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้ว ฟิว